สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพามาทำบราวนี่ค่ะ แต่เป็น choco banana brownie เป็นบราวนี่ที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีแป้ง แบบสาย healthy น่าจะชอบแบบ energy bar หรือว่า หาเมนูที่แบบไขมันดีอะลองเลยนะคะ ชิมเลย มันจะเป็น feel เหมือนเค้กกล้วยหอมบวกบราวนี่ feel นั้น แล้วก็มีความเค็มจากเนยถั่วมาตัด อร่อยมากนะทุกคน ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย มาทำ choco banana brownie กันนะคะ เริ่มจากเอากล้วยมาบดนะคะ ใช้งอมๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะแบบ สุกธรรมดาก็ได้ เอาตามชอบได้เลย บดให้ละเอียดเลยนะคะ โอเคละเอียดแล้วปะเอาไปผสมกันค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ตีให้เข้ากัน ตามด้วย กล้วยนะคะที่เราบดไว้เมื่อสักครู่นี้ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ เนยถั่วนะคะ เอาแบบ ครีมมี่นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้มันมีความกรุบกรับก็อาจจะใช้รุ่นที่มันเป็นครันชี่ก็ได้นะ แต่ว่านุ่นแนะนำว่าใช้ครีมมี่ดีกว่านะคะ เสร็จแล้วคนค่ะให้เข้ากัน ตามด้วยผงโกโก้นะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดา คนให้เข้ากัน หอมมากค่ะทุกคน โอเคเรียบร้อยปะ ใส่พิมพ์เข้าอบกันจ้ะ ใส่พิมพ์กันนะคะวันนี้นุ่นใช้พิมพ์ไซส์8x8 รองด้วยกระดาษไขนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เกลี่ยนะคะให้ เข้ามุม แล้วก็หนาพอๆกัน ใครแบบหาขนม healthy ไขมันดี นุ่นว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ แต่ไม่ใช่ว่า healthy กินหมดถาดก็ไม่ healthy นะคะ พอประมาณนะจ๊ะ ถ้าแบบอยากได้ขนมที่มันแบบ น้ำตาลไม่เยอะไขมันดีเยอะๆนี่ก็โอเคอยู่ ทีนี้นะคะด้านบนใครจะเอาเนยถั่วนะคะใส่ลงไปแล้วก็เหมือนทำเป็นลวดลาย นะคะ ใช้ไม้นะคะ เกี่ย ลากไป โอเคปะเอาเข้าอบกันค่ะ เอาเข้าอบนะคะ170องศาไฟบนล่างค่ะประมาณ15ถึง20นาทีนะคะ อบสุกแล้วนะคะทุกคนหอมมากหอมเนยถั่วหอมกล้วยมากเดี๋ยวเราพักให้เย็นสนิทก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเสิร์ฟกันจ้า เสร็จแล้วนะคะ choco banana ของเราค่ะหอมเนยถั่วหอมกล้วยนะคะใครที่หาขนมที่แบบให้ energy สูงๆนะคะแต่มีไขมันดีก็ลองทำกันดูนะจ๊ะก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย